สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับ ก็วันนี้จะมาถ่ายคลิปรีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ตอนนี้นะครับหาสภาพสวยๆนะบอกได้เลยว่ายากมากๆนะครับเออยังคงเป็นรถกระแสนะครับอ่าที่เรียกได้ว่าขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ มีลูกค้านะครับสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ กับเจ้า Demon GR นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ หรือว่า Ducati แบบมินินั่นเองนะครับผมก็คันนี้นะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันที่สภาพเรียกได้ว่าสวยนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปรีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับ แล้วก็รถตอนนี้มันหายากนะครับ ช่วงนี้รถมันหายากมากๆนะครับ ยิ่งสภาพดีๆแบบนี้นะครับ หายากมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ ว่าคันนี้โดยรวมสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ข้อมูลรถคันนี้นะครับก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ชื่อเจ้าของคนเดียวในเล่ม รถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสมบูรณ์เลยนะครับ ทุกอย่างคือเดิมๆหมดนะครับ กระจกมองข้างเดิมนะครับ อันนี้ผมพับกระจกเก็บไว้นะครับ ชิวหน้าเดิมนะครับ สีแดงยังเป็นสีแบบแดงสดๆนะครับ รถไม่ค่อยจอดตากแดดเท่าไหร่นะ แล้วก็ไฟหน้านะครับ อ่านี่ไม่มีตำหนิรอยแตกร้าวนะครับ อ่าโช้คคู่หน้าสีทองนะครับ บังโคลนหน้าก็ไม่มีแตกนะครับ อ่า บริเวณปลายบังโคลนแทบจะไม่ค่อยมีรอยเลยนะครับ อันนี้เป็นรอยสามารถขัดออกได้นะครับ ไม่ได้เป็นรอยกินเนื้อสีนะ ก็ยังสามารถขัดได้อยู่ จอบังโคลนนะครับ อ่าฝั่งนี้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีข้างไหนแตกหรือหักเลยนะครับ ยางหน้านะครับ ก็ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งไประยะหนึ่งแล้วพอสมควรเลยนะครับ บอกเลขไมล์เลยนะครับ คันนี้วิ่งไปประมาณ สองหมื่น โลนะครับ ดอกยางก็ตามสภาพเลยนะครับ ของรถวิ่ง สองหมื่น โลนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ยางก็ยังคงเป็นยางเดิมอยู่นะครับ อ่ายางนี่ซื้อไปลูกค้าซื้อรถไปก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนยางสักนิดหน่อยนะครับ แต่ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ยังพอใช้ได้นะครับผมอ่ายังมีเป็นดอกลายยางอะไรให้เห็นอยู่นะครับอ่าแต่ถ้าให้แนะนำก็แนะนำว่าเปลี่ยนยางจะดีกว่านะครับ แล้วก็ จานเบรกนะครับรถวิ่ง สองหมื่น โล จานโดยโดยรวมก็ยังถือว่าเนียนอยู่นะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ หนาปกตินะครับ รถเจ้าของไม่ได้ปล่อยให้แบบว่าเบรกหมดนะครับ แล้วเป็นเนื้อเหล็กกินกับเนื้อเหล็กนะครับ ก็ยังคงเป็น มีการเปลี่ยนผ้าเบรกตรงปกตินะครับ จานก็หนาปกติเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับยังคงเป็นไฟเลี้ยวเดิมเลยนะครับส่วนชุดสีนะครับอ่ะฝั่งนี้นะครับสังเกตได้เลยนะครับถ้ารถล้มมานะครับหรือว่ามีการแปะมานะครับตรงนี้ก็จะมีตำหนิแล้วนะครับพวกบริเวณขอบขอบแบบนี้นะครับแต่คันนี้ชุดสีอย่างที่บอกครับสวยนะครับสีสวยเลยนะครับไม่มีตำหนิรอยล้มชนนะครับข้างเครื่องเองนะครับนี่ก็ไม่มีรอยถลอกนะครับให้ดูตุ้มปลายแฮนด์เลยละกันนะครับนี่ตุ้มปลายแฮนด์นะครับขนาดรถปี สองพันสิบเก้า วิ่งไป สองหมื่น โลตุ้มปลายแฮนด์ยังสวยงามเลยนะครับก้านมือเบรกก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยนะครับผมถังน้ำมันไม่มีบุบนะ พักเท้ายังอยู่ครบนะครับแล้วก็ท่อรถก็ยังเป็นท่อเดิมๆนะครับลอดใต้ท้องเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคันนี้มีการติดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกันดีดนะครับเป็นงานอย่างดีเลยนะครับงานค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวพลาสติกตรงเนี้ยหนานะครับงานหนาเลยนะครับลองดูความหนาได้นะครับงานหนาเลยนะครับสามารถป้องกันเรื่องเอ่อบางโคลนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโคลนดีดนะขึ้นหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะส่วนยางด้านหลังนะครับก็เหมือนกับล้อหน้าเลยนะครับรถวิ่ง สองหมื่น โลยางยังคงเป็นยางเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนยางมานะครับ มีบังโคลนด้านในอยู่ครบนะครับ <coughs> แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับก็เป็นไฟเลี้ยวเดิมทั้งหน้าและหลังนะครับนี่ไฟเลี้ยวเดิมติดรถนะครับ นี่ชุดสีภายนอกอะไรต่างๆคือยังสวยงามนะครับให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยนะครับที่แบบว่าเป็นรอยล้มรอยชนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับข้างเครื่องก็สวยงามนะครับ อ่ะต่อมานะครับให้ดูแผงคอด้านบนกันหน่อยนะครับแผงคอด้านบนนะครับก็สวยงามนะครับก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับไม่ค่อยเป็นรอยแบบว่ารอยถลอกนะครับเพราะรถวิ่งไป สองหมื่น โลแล้วนะครับคันนี้เป็นไมล์แท้นะครับไมล์แท้วิ่งไป สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด กิโลนะครับรุ่นนี้นะครับถ้ารถหารถอย่างที่บอกว่าตอนนี้รุ่นนี้มันหายากนะครับอ่ะคันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ภายนอกสวยเครื่องดีนะครับแต่เลขไออาจจะวิ่งเยอะไปหน่อยนึงนะครับก็ประมาณ สองหมื่น โลนะครับ เอ่อก็เลยเอามาถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดีกว่าที่ผมบอกว่าดีๆยังไงนะครับสตาร์ทมือ ทีเดียวติดเลยนะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับรอบเครื่องยนต์อะไรก็คือนี่ครับเดินเบาเลยนะครับปกติอ่ะเดี๋ยวลองเบิ้ลกันสักหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมคันเร่งนะครับบิดติดมือปกติเลยนะครับนี่ บิดเบาๆนะครับเนี่ย บิดเบาๆก็ยังติดมือปกตินะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ก็ยังไม่มีสนิมขึ้นนะครับปกติถ้ารถรุ่นนี้รถที่เจ้าของไม่ค่อยดูแลเวลาเขาปิดอ่ะเขาจะปิดเผยอแบบนี้นะครับแล้วทำให้น้ำอ่ะมันซึมเข้าไปได้นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นสนิมเยอะนะครับแต่คันนี้ปิดเรียบร้อยนะครับอ่ะทำให้พอร์ตตรงด้านในเงี้ยสวยงามนะครับปกตินะครับสามารถใช้งานได้อยู่นะ อ่ะแล้วก็ต่อกันนะครับเอ่อมาฟังเสียงท่อกันใกล้ๆแล้วกันอ่ะ อ่ะเสียงตอนเดินเบานะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลให้สักหน่อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา test กันในเรื่องของไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้า อ่ะไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับ แสงสีขาวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวข้างนี้เอาไว้อยู่นะครับ ติดปกตินะครับ เปิดไฟสูงนะครับ สลับไฟเลี้ยวไปอีกด้านหนึ่งนะครับอ่ะไฟสูงติดนะครับ ไฟไฟเลี้ยวอีกข้างหนึ่งติดใช้งานได้นะครับ สวิตช์ run off ก็ยังคงสามารถตัดระบบการทำงานของเครื่องยนต์ได้นะครับ กดปุ่มนี้นะ อ่ะแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องคะแนนนะครับ ก็คันนี้ผมจะให้คะแนนนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดสี ชุดสีสวยนะครับอ่าแต่ถูกหักคะแนนไปในเรื่องของยางเท่านั้นเองนะครับ รถสภาพชุดสีอะไรคือสวยเลยนะครับ ก็เลยคันนี้ให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ ชุดสีสวยเครื่องดีนะครับ แต่ยางลูกค้าอย่างที่บอกซื้อไปก็เอ่ออาจจะต้องมีเปลี่ยนยางนะครับ อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะ รถเป็นยังไงผมรีวิวตรงๆอยู่แล้วนะครับ แจ้งกันตรงๆนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ข้อมูลรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่ารถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ส่วนราคาขายนะครับ ขายกันแบบเล้าๆนะครับ เพียงแค่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกทมนะ แล้วก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ช่วยลดค่าจัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้านะ แล้วก็มีการรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ให้นานถึง สามสิบ วันนะครับ ไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็การรับประกันเกี่ยวกับการโอนรถนะครับ ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดก็ตามนะครับ ที่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยๆงามๆ อยากจะเอามาขายนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ก็สามารถทักไลน์กันมาได้ครับ ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม ก็ส่งรูปรูปรถเข้ามาได้เลยนะครับ ปีจดเลขไมล์เดี๋ยวผมประเมินราคาให้นะครับ รับซื้อรถทุกรุ่นนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอณตอนนี้ก็ได้นะครับอ่าหรือจะโทรหาผมก็ได้นะที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ขอฝากช่องทางการติดตามของทางร้านอีก สาม ช่องทางนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ ช่องทาง YouTube ช่องนี้นี่เองนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เลยนะครับ เวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่ๆนะ ลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับ สอง นะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ ทางร้านมีแฟนเพจ Facebook ของเป็นของตัวเองนะครับ ในนั้นจะลงผลงานซื้อขาย เรียกได้ว่า อ่าแทบจะทุกวันเลยละกันนะครับ อัปเดตบ่อยมากนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเพจ Facebook MC MOCYC หรือจะเข้าไปดูรถคันอื่นของทางร้านก็ได้นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองนะครับ เพราะว่าหน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองอ่ะมันจะรวมรถเฉพาะของร้านเอาไว้เลยนะครับ รถที่ร้านก็จะมีอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คัน สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นะครับผม ก็หลักๆ สาม ช่องทางการติดตามนี้นะครับ ติดตามได้เลยนะครับผมโอเค ไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Ducati Mini นะครับ หรือว่า Demon GR หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคันนะครับ ก็เห็นลูกค้า เอ่อสอบถามกันเข้ามาหลายคนอยู่นะครับ แต่จะเป็นคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผมเคยได้ถ่ายรีวิวไปแล้วนะครับ สมัยนานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่าย Demon GR สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถอย่างที่บอกมันหายากนะครับ รุ่นนี้มันหายากมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะก็จะเป็นรถล้มมาแล้วนะครับ หรือว่าแบบเครื่องไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ซื้อนะครับ แบบนั้นอ่ะอ่ะแต่อันเนี้ยรถมันสภาพสวยนะครับอ่าสีสันอะไรสวยงามเครื่องสตาร์ทมือติดง่ายนะครับ ก็เลย อ่ะเอามาถ่ายคลิปให้ลูกค้าหน่อยละกันนะครับ เห็นลูกค้าเรียกร้องกันเข้ามานะครับผมโอเคยังไงก็ถ้าเกิดหากใครชอบนะครับ รีบจับจองด่วนเลยนะครับ เพราะว่านานๆทีจะมีเข้ามานะครับ โอกาสที่มันจะไปไวนะครับ มีสูงนะครับผมโอเค ขอขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปครับขอบคุณครับ